สวัสดีครับคุณผู้ชม สบายขับขี่กับ ISUZU วันนี้เรามาคุยเรื่องหมาหมาแมวแมวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยกันครับ เพราะเจ้าพวกนี้อาจจะฝากรักเป็นริ้วรอยไว้บนรถสำหรับน้องหมามักเกิดจากการตะกายหรือกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ แล้วเล็บมาขูดรถเป็นรอย ส่วนน้องแมวก็ชอบกระโดดขึ้นบนฝากระโปรงหรือหลังคารถทำให้เกิดรอยขีดข่วน ซึ่งแมวนั้นมีทั้งแมวที่เราเลี้ยงเอง และแมวจรที่น่าปวดหัวอยู่เหมือนกัน ไม่เพียงเท่านั้น สัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงก็อาจสร้างความเสียหายได้เช่นกัน เป็นต้นว่าหนูกัดสายไฟขาดกระจุย หรือกัดชิ้นส่วนอื่นในเครื่องยนต์ อย่างนี้เคลมประกันได้ไหมครับ ตอบว่าได้ครับ ถ้าเป็นประกันภัยชั้นหนึ่ง โดยถือเป็นการเคลมแบบไม่มีคู่กรณี เช่นเดียวกับกิ่งไม้ขีดข่วนหรือชนทางเท้า การเคลมก็ไม่ยุ่งยาก จะขับรถไปยังศูนย์บริการหรืออู่ตามสัญญากรมธรรม์เลยทีเดียว หรือเรียกพนักงานไปตรวจสอบยังสถานที่ที่รถจอด เพื่อถ่ายภาพทำใบเคลมก่อนก็ได้ครับ สวัสดีครับ